สวัสดีครับ มาแล้วนะครับรายการไลฟ์สาระนะครับผม เขี่ยกองประคองชีพ วันนี้นะฮะก็ชมพระเขี่ยกองอีกสักเหรียญหนึ่ง <laughs> นะฮะเอา นะฮะอันนี้ไปไกลเลยนะฮะสายใต้นะฮะมาชมพระสายใต้กันนะฮะที่ มีในสารระบบไหม <laughs> ผมคิดว่าไม่มีในสารระบบนะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ ไม่เห็นใครพูดถึงเลยนะแล้วก็มีในสารระบบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เนื่องด้วยว่าพศดูใช้ได้นะครับพศลึกใช้ได้นะครับปี 2515 นะฮะก็ดูแล้วพศลึกใช้ได้นะก็เลยเอ้า เก็บนะเก็บไว้ก่อน ราคาไม่แพงก็เก็บไว้ก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเหรียญนะของพระมหาเพชรนะส่วนประวัตินี่โอ้ค้นไม่เจอเลยนะฮะ แต่ว่า ตามข้อมูลประวัติคร่าวๆนะฮะก็คือ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งแหละนะเป็นเหรียญของเกจิหนึ่งแหละแข่งนราธิวาสเนี่ย นะที่มีประสบการณ์นะที่มีประสบการณ์หมายความว่า ก็คือผู้ที่ ห้อยบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ แคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะนะสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้แขวนเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่านะเป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะฮะเหรียญที่สร้างน้อยพบเจอน้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่านะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน ส่วนผู้ที่มีก็ เขาเรียกอะไรนะเก็บรักษาไว้อย่างดีนะฮะก็เรียกว่าหวงแหนพูดได้ง่าย นะฮะ มีการเก็บหวงแหนเก็บรักษาไว้เราก็เลยไม่ค่อยเจอแล้วก็คนก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเพราะไม่มีใครเจอมั้ง <laughs> นะครับถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับผม ก็ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะฮะในสามชายแดนภาคใต้นะฮะสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ชีวิตอยู่ภาคใต้นะฮะก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ มากอีกรุ่นหนึ่งนะครับของเหรียญ พระมหาเพชรนะครับ ส่วนราคา ราคาเนื่องด้วยว่า ไม่ค่อยได้เจอใครเลย นะฮะไม่ได้ เจอใคร นำมา แม้กระทั่งในสารระบบนะฮะในสารระบบเนี่ย ก็ไม่เจอเลย <laughs> ส่วนราคาไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงนะฮะมีราคาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่พศขนาดนี้ก็น่าจะไม่เกินสวยๆก็น่าจะไม่เกิน 2,000 เนาะ สวยๆน่าจะไม่เกิน 2,000 แต่ตามทั่วไปที่คนไม่รู้จักก็ซื้อกันอยู่ 40-50 บาทเลยผมว่า <laughs> นะครับก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ผู้ศรัทธาแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับส่วนราคาก็ประมาณนั้นนะครับพุทธคุณก็ภาคใต้ก็อยู่แล้วแหละฮะ ถ้าไม่เก่งอยู่ภาคใต้ไม่ได้นะฮะ พระเนี่ยเกจินะฮะถ้าไม่เก่งจริงก็อยู่ภาคใต้ไม่ได้เพราะว่าเรียกว่าภาคใต้เนี่ย ภาคใต้นี่ ของแรงเขาว่ามีของแรงนะฮะ <laughs> แรงทุกอย่างนะฮะ แรงทั้งอาคมนะฮะแรงทั้ง อะไรต่างๆสรรพวิชาต่างๆไม่เก่งจริงก็อยู่ไม่ได้นะแรงทั้ง อาวุธ <laughs> นะครับ เราก็ถ้าใคร นี่เห็นไหม เอามาแขวนก็ดูดีเหมือนกันนะฮะ นี่ แขวนซะเลยนะฮะ ใคร สนใจนะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะเห็นเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ ประสบการณ์สูงนะฮะแล้วก็หายาก อีกเหรียญหนึ่งสำหรับเกจิทางภาคใต้นะฮะแล้วก็ คนเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงกันมากเท่าไหร่นักนะฮะ ก็ ใครชอบสายบูบูนะฮะสายบูหน่อยก็ นี่ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่น่าจับตามองนะครับ สำหรับ รายการไร้สาระนะฮะก็มี มาเหรียญมาให้ชมนะฮะทำคลิปสั้นๆนะฮะดูอะไรพระที่ นอกสารระบบบ้างนะครับ ก็ ค่อยๆชมกันไปนะฮะหลากหลายนะฮะครับผม ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ